สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนคุณครูปลายทางแล้วก็นักเรียนปลายทางทุกคนนะคะ วันนี้เราพบกันในยามบ่ายนะคะอีกหนึ่งชั่วโมงแล้วนักเรียนก็จะได้ไปสนุกแล้วนะคะเพราะว่าชั่วโมงต่อไปวิชา ดังนั้นชั่วโมงนี้ให้เต็มที่เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปสนุกกันในชั่วโมงพละศึกษานะคะเอาละค่ะก่อนอื่น วันนี้สูตรคูณของคุณครูจริงๆแล้วคุณครูจะไม่ให้ท่องแต่ตอนนี้ขอให้ท่องก่อนดีกว่าเป็นการเรียกเพื่อนไปทางเข้าห้องเรียนนะคะเอาละค่ะวันนี้ไปสุคูณแม่ แม่เก้าค่ะเริ่มค่ะ
เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สามสิบหก เก้า ห้า สี่สิบห้า เก้า หก ห้าสิบสี่ เก้า เจ็ด หกสิบสาม เก้า แปด เจ็ดสิบสอง เก้า เก้า แปดสิบเอ็ด เก้า สิบเป็นเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้า เก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปด เก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปด เก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้า เก้าสิบเป็นเก้าสิบ เก้า เก้า แปดสิบเอ็ด เก้า แปด เจ็ดสิบสอง เก้า เจ็ด หกสิบสาม เก้า หก ห้าสิบสี่ เก้า ห้า สี่สิบห้า เก้า สี่ สามสิบหก เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สอง สิบแปด เก้า หนึ่ง เก้า
บางคนเนี่ยเอาแค่เก้าดังๆนะเก้าสามหลังจากนั้นปล่อยไว้เก้าสี่หลังจากนั้นปล่อยไว้อ่ะทดสอบนิดหนึ่งหกทับหนึ่งนะคะคุณครูถามนักเรียนตอบพร้อมกันเมื่อวันหกทับสามเขาทำไปกี่คะแนน เก้าคะแนนวันนี้มาดูหกทับหนึ่งถามปุ๊บตอบปั๊บเลยนะคะสี่หก ยังไม่พร้อมนะ เจ็ดสี่ แปดเจ็ด เก้าสาม เก้าสาม สี่เก้า เก้าเอ้ยโทษที สี่เก้า ไม่ใช่สามสิบสองนะหกเจ็ด เก้าแปด สองเจ็ด สองเจ็ด หกเก้า สิบสอง สิบสอง ฮะ โอ้เสียงดังฟังชัดเลยหนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่วันนี้เต็มสิบลองลองให้คะแนนตัวเองสิคะว่าเอาไปสักกี่คะแนนดี อ่ะยังไม่สรุปลองมาจำนวนเฉพาะดูบ้างอ้าว นักเรียนคะช่วยกันนะคะวางปากกา คุณครูบอกจำนวนไปให้นักเรียนบอกว่าเป็นหรือไม่เป็นเริ่มต้นสี่ค่ะ ห้า เจ็ด ยี่สิบ สามสิบเอ็ด สามสิบหก สี่สิบเอ็ด สี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้า ห้าสิบเก้า เป็นหรือไม่เป็น มันมีทั้งไม่และเป็นเป็นหรือไม่เป็น หกสิบสอง หกสิบสาม เป็นไม่เป็น เจ็ดสิบสาม แปดสิบเอ็ด รู้สึกว่าพอคุณครูนั้นแล้วก็จะเปลี่ยนทันทีเลยแปดสิบเจ็ด แปด เป็นหรือไม่เป็น
ไม่เป็น
แปดสิบเก้า
เป็น
อ่ะปรบมือให้ตัวเอง ยังลังเลลังเลอยู่นะคะวันนี้นักเรียนคิดว่าถ้าเกิดเต็มสิบเนี่ยจะให้คะแนนกับตัวเองในการแม่นยำแค่ไหนเอ่ย อ่าธนาธนาที่บอกเอาไปเจ็ดคะแนนพอ ถูกต้องค่ะที่เอาไปเจ็ดนะคะหนึ่งส่วนหนึ่งเพื่อนตอบมีนักเรียนบางคนเขียน ภาคภูมิเก็บปากกาทันทีเลย นะคะเวลาตอบเราต้องตอบพร้อมกันหมดทุกคนถ้าเกิดมีคนใดคนหนึ่งทำกิจกรรมอย่างอื่นคุณครูหักคะแนนเลยนะคะเอาละค่ะต่อไปสมุดคณิตคิดสนุกหยิบขึ้นมา นักเรียนหยิบสมุดทดขึ้นมาเลยนะคะพร้อมกันเลย คุณครูให้นักเรียนทดได้แต่คุณครูจะกำหนดเวลาให้กับนักเรียน ในแต่ละข้อ ต้องเร็วนะคะ แข่งกับตัวเองแข่งกับเพื่อนแล้วก็แข่งกับนาฬิกา พร้อมแล้วข้อที่หนึ่งค่ะ ง่ายๆ เก้าจุดแปด ลบ เจ็ดจุดสาม